อ่ะเรื่องนี้ไม่พูดไม่ได้เลยนะครับ เพราะว่ากระทบทั้งผมกับอาจารย์เจียมทางอ้อมเลยคือ Wealth Tax ครับ
เรื่องอะไรครับเนี่ย โอ้ Wealth Tax ใช่ไหม
ใช่ครับที่เขาประกาศว่าจะเก็บคนที่มีทรัพย์สินเกิน300ล้านเนี่ย
อ๋อ อ๋อของว่าที่รัฐบาลใหม่ใช่ไหมครับ
อ่า ใช่ครับ คือมาโดนลูกค้าพวกเราไง
อันนี้นี่เพื่อนๆฟังแล้วอย่าตกอกใจเข้าใจผิดว่าผมสองคนโดนเรื่อง300ล้านมันไม่โดนไม่โดนไม่โดน
ลูกค้าโดนครับ ลูกค้าโดน
ลูกค้าโดนคือในกลุ่มลูกค้าที่เราวางแผนทางการเงินให้มันมีตั้งแต่กลุ่มระดับของ first jobber จบมาใหม่ทำงานใหม่ๆถูกไหม
ใช่ ใช่ครับ
ไปจนยันเกิน300ล้านมีทุกกลุ่มงั้นแผนการเงินที่วางไว้ก็เลยกระทบราคานี้ถ้ามาจริงนะ
ถ้ามาจริงก็คือแบบตอนเนี้ยทุกคนนะทุกคนที่โดนนี่คือร้อนๆหนาวๆนี่กิ้งก้างกันมาเต็มเลยเนี่ย
เอาเรื่องนี้มาใช่ ก็คือที่มันเป็นอย่างนี้ detail ที่เขาเตรียมจะทำเห็นประกาศว่าจะทำนะครับก็คือ
ตอนนี้เนี่ยนโยบายของแต่ละรัฐวิสาหกิจเนี่ยไม่เหมือนกันเลยแล้วก็เก็บที่ประมาณ
อือฮึ
40 กว่าเปอร์เซ็นต์นะคะเราก็จะดันให้ถึง
อือฮึ
50% นะคะ
โอเค
อืม
รวมไปถึงการเก็บภาษีตัวใหม่ๆ
อือฮึ
นะคะที่เรามองเนี่ยก็คือภาษีที่ดินแบบรวมแปลง
โอเค
นะคะรวมแปลงก็คือว่า 1 คนไม่ว่าจะมีกี่โฉนดต้องเอามูลค่ามารวมกันแล้วเก็บอีกครั้งหนึ่ง
โอเคไม่ใช่แยกแปลงแบบนี้
ไม่ได้แยกแปลงแบบปัจจุบัน
อืม
คืออยู่คนละจังหวัดอยู่คนละเขตเขาแยกแปลงโอเคโอ
ค่ะ
ใช่ค่ะแล้วก็ภาษีความมั่งคั่ง
เค โอเค well tax
นะคะ wealth tax ต้องมาตอนแรกเนี่ยหลายปีละที่เราคุยกันเรื่องนี้เกี่ยวกับนโยบายตั้งแต่เป็นอนาคตใหม่เนี่ยมีคนเสนอเรื่อง wealth tax มาแล้วดิฉันก็ต่อต้านมาโดยตลอดเพราะว่าพอรู้ว่าเดี๋ยวก็คนรวยก็คงจะย้ายสินทรัพย์หนีหมด
อือฮึ
นะคะแต่เป็นปีสุดท้ายของการเป็นสสนี่แหละที่มีกฎหมายเข้ามาตัวหนึ่งนะคะเป็นความตกลงระหว่างประเทศของ OECD ที่จะเป็นการเปิดเผยข้อมูลระหว่างรัฐข้อมูลทางการเงิน
อือฮึ คือบริษัทไหนไปลงบริษัทต่างชาติไปลงทุนในประเทศนั้นเนี่ยเสียภาษีเท่าไหร่อะไรเงี้ยจะมีการ
ใช่จะมีเก็บจะมีส่งข้อมูลกลับมาให้เราได้ตามที่เราเรียกขอ
ขยับ เก็บย้อนเก็บไป อือฮึ
อืม
นะคะแล้วก็ถ้าไปดูตัว list ของประเทศที่เข้าร่วมเนี่ยก็มาหมด British Virgin Cayman Island นะพวกที่มันเป็น
ค่ะ
tax haven ของเศรษฐีเนี่ยเขาก็
เขาส่งข้อมูลให้
ยินดีที่จะส่งข้อมูลให้
จะได้รู้ว่าเขาหลบไปอยู่ตรงนั้นเท่าไหร่จะได้ดึงกลับมาได้อะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะก็เลยความกังวลที่ว่าเดี๋ยวคนจะขนทรัพย์สินไปไว้เมืองนอกหมดเนี่ยก็จะลดลง
อือฮึ คน
ข้อแรกก่อนผู้ที่มีสินทรัพย์เกิน300ล้านใช่ไหมพี่นิก
ใช่ครับ
เกิน300ล้านก็จะมาประเมินว่าเกิน300ก็จะเก็บแค่ 0.5 เก็บ 0.5 ทีนี้มันก็จะมีส่วนใหญ่ของคนที่มีสินทรัพย์เกิน300ล้านเนี่ยเขาไม่ได้เก็บไปในรูปเงินสดหรอก
โอ้หลายคนเลยเขาเก็บในรูปแบบที่ดิน
ที่ดินบ้างใช่ไหมพวกที่เก็บในรูปหุ้นก็โอเคเรื่องหนึ่งนะงั้นพอฝั่งที่ดินเยอะๆบางทีพอเก็บภาษีสภาพคล่องไม่ได้มีเหลือขนาดนั้นไง
อ่า ใช่ครับคือก็
ลูกค้าบางคนที่ผมไปวางแผนให้การเงินให้พวกเราวางให้ใช่ไหม
ใช่
พอสำรวจมา600-700ล้านปรากฏแล้วเงินฝากแบงก์ส่วนใหญ่ฝากที่ไหนบอกไม่ได้ค่อยฝากเท่าไหร่หรอกแบงก์ก็ฝากแค่พอใช้5ล้าน10ล้านแค่นั้นเองใช่ไหม
มีอยู่แค่นั้นแหละที่เหลือไปลงที่หมด
ที่เหลือลงที่ดินหมดงั้นกลุ่มนี้ไอ้สภาพคล่องไม่ได้มีนะมาเก็บภาษีเสร็จก็กลัวที่ไหนจ่ายวะ
เออนั่นน่ะสิคือต้องขายที่เพื่อจ่ายภาษี แล้วที่ก็ไม่รู้ว่าจะจ่ายได้เมื่อเอ้ยจะขายได้เมื่อไหร่ด้วย
ก็กังวลเรื่องนี้นี่คือกลุ่มของพวกที่เกิน300
อ่า
ล้านนะพวกเรียกว่ากลุ่ม Net Worth High Net Worth นะครับกลุ่มนี้
ใช่ครับก็ตอนเนี้ยคือมีคนยัดอสังหาใส่มือผมเพียบเลยเดี๋ยวต่อไปก็จะมีคลิปผมขายอสังหาด้วยนะครับ
นะครับคือช่องเราอาจจะมีคือลูกค้าที่ทำแผนการเงินให้ไงเราวางแผนการเงินให้ก็บางทีก็เฮ้ยช่วยจัดการเรื่อง real estate นี้ให้มาเป็นเงินสดให้ทีตอนนี้จะแห่มาจัดการมากขึ้น
ใช่
<laughs>
แห่กันมาแบบมึนเลย
นี่คือนโยบายแรกเรื่อง High Net Worth High Net Worth ไม่ได้ส่งผลต่อเฉพาะกลุ่มนี้ที่มีปัญหาว่า real estate เยอะสภาพคล่องน้อยอย่างเดียวนะพี่นี่คือมันมีอย่างเช่นบางกลุ่มที่เตรียมจะเอาหุ้นเข้า IPO ตลาดหลักทรัพย์ก็ต้องคิดหนักนะ
มีลูกค้าอาจารย์ที่ทำแผนอยู่เนี่ยชะงักไปเลยอ่ะ
ครับกำลังเขียนแผนว่าเดี๋ยวแป๊บก่อนนะอาจารย์เอาดีไม่เอาดีวะเนี่ยเพราะว่าพอเข้าตลาดหลักทรัพย์เนี่ยเราถ้าดูงบการเงินของบริษัทในตลาดหลักทรัพย์ส่วนใหญ่นะ
อือฮึ
Price per book value มันหลายเท่านะ
อืม
คือราคาเทียบกับมูลค่าทางบัญชีอ่ะแพงกว่ากันหลายเท่างั้นพอไปตีที่ราคาตัวเนี้ย market price ราคาตลาดปั๊บเนี่ยโอ้โหบานเลยคราวนี้ <laughs> ทีนี้ถ้าอยู่นอกตลาดหลักทรัพย์มันก็ตีราคาตามมูลค่าทางบัญชีหรือต่อ book value เองใช่ไหมงั้นภาษีก็หลายเท่าที่จะลงโดนนี่อาจจะมีปัญหาเรื่อง
ใช่ ใช่ครับ
IPO จะน้อยลงด้วยในอนาคต
อืมครับก็คือบริษัทที่จะมาเข้าตลาดหลักทรัพย์ก็จะน้อยลงดีไม่ดีพวกที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์อยู่แล้วเนี่ยออกด้วย
ก็อาจจะออกด้วยนะบางคนบอกชักไม่คุ้มไม่คุ้มออกดีกว่าเว้ยทั้งนั้นใช่ไหม
อ่า
ทีนี้อาจจะส่งผลกระทบอะไรบ้างเขาบอกว่า งั้นจัดการรายใหญ่อาจจะกระเทือนรายย่อยได้ด้วยนะเพราะว่า
ใช่
บางคนกลุ่มคนที่มันรายได้ไม่สูงมากสร้างเนื้อสร้างตัวนอกจากทำงานบริหารเงินก็ต้องเงินมาวางที่ไหนที่มันเติบโตได้เช่นตลาดหลักทรัพย์ไง
ใช่ครับ
งั้นถ้ามี IPO เข้ามาน้อยหุ้นเหลือน้อยมันก็บางทีมันก็ไม่โตนะทางนี้ตลาดหุ้นอ่ะใช่ไหม
เออ คือหุ้นก็โดน
ก็จะมีผลกระทบนะ
กองทุนหุ้นก็โดน
ถ้ากองทุนหุ้นมันโดนมันก็โดนไปที่ใครได้อีกก็โดนไปที่ของพนักงานพวกรัฐวิสาหกิจหรือองค์กรเอกชนใหญ่ๆที่มี
สารพัด
Provident Fund
อ่า
ที่ไปของเงินก็จะหาลำบากขึ้นใช่ไหม
ใช่ครับ
กบข.โดนไหม
โอ้โหไม่เหลือ
โดนเพราะกบข.ต้องเงินไปลงทุนเหมือนกันไงประกันสังคมโดนบ้าง
<laughs> เต็มเต็ม
ก็โดนพวกกองทุนรวมที่เป็น RMF ล่ะที่ลดหย่อนภาษีด้วยแล้วเผื่อวางไว้เป็นเงินที่โตถึงวันเกษียณโดนด้วยไหม
โอ้โหไม่เหลือ
ก็โดนด้วยอีกนี่คือนโยบายตัวนี้ก็กระทบเกี่ยวข้องหลายคนก็เลยมีทำให้หลายคนขมวดคิ้วกังวลนี่คือหนึ่งในเหตุผลที่อาจจะเป็นหนึ่งในเหตุผลที่ทำให้ตลาดหุ้นเนี่ยสัปดาห์ที่ผ่านมาหลังเลือกตั้งเป็นไงก็รูดหนักลงมาเลยนะครับ
แดงแจ๋เลยครับ
ก็เริ่มดิ้นแน่นอนมันต้องมีพอมีมาแบบนี้ก็ต้องมีการดิ้นหาทางหนีอะไรสำหรับของคนที่ถือครองสินทรัพย์ high net worth เยอะแน่นอนไอ้คนที่มันไม่มีสินทรัพย์เยอะก็เป็นไงเชียร์ใช่ไหมเรื่องนี้ช่วยมาแบ่งมาแบ่งไม่เราแบ่งไม่เรามาไม่เรา
เออ
<laughs> แต่ต้องบอกนะครับในโลกไม่มีอะไรฟรีนะไปแบ่งจากเศรษฐีมาฟรีๆมันไม่มีเพราะแบ่งมาต้องมีผลกระทบแน่นอนครับ
ไม่มี ใช่ครับ
ในทางใดทางหนึ่งในทางอ้อมทางตรงก็ต้องมาประเมินว่ามันคุ้มหรือไม่คุ้มในเรื่องที่ เราออกมุมนโยบายนี้มานะครับ
อ่าครับ
ที่รัฐบาลกำลังจะทำอยู่นอกเหนือจาก300 ล้าน ในฝั่งของ Wealth Tax หรือ High Net Worth Tax เนี่ยนะครับ
ครับ
ก็ยังมีเรื่องของนิติบุคคลใช่ไหม
โอ้โห
พวกที่จดทะเบียนพวกที่อยู่นอกตลาดหลักทรัพย์หรือในก็ตามนะใครที่เกิน300ล้านที่เกิน
<laughs>
SME อ่ะก็จะเพิ่มภาษี
อืม
จาก20เป็น23นะ พอเพิ่มภาษีจาก24 23บริษัทใหญ่ๆก็ดูเหมือนน่าจะไม่เดือดร้อนมั้ง
อืมน่าจะไม่เดือดร้อนมั้ง
แต่ต้อง ไม่ลืมนะภาษีขึ้นนำมาสู่อะไรได้กี่อย่างหนึ่งการแข่งขันต้องแข่งขันกับเพื่อนบ้านไหม
โอ้โหต่างชาติเข้ามายิ่งจีนเข้ามาถล่มไทยเราอยู่เนี่ยจะแข่งยังไงอะ
งั้นต้นทุนมันเพิ่มขึ้นเราต้องแข่งขันกับต่างชาติมันจะส่งผลกระทบต่อความสามารถในการแข่งขันของอุตสาหกรรมบ้านเราหรือไม่คุ้มไม่คุ้มต้องประเมินนะครับ
ครับ
แล้วก็อีกอย่างตัวต่อมาก็คือสมมุติถ้าอุตสาหกรรมนี้เป็นอุตสาหกรรมที่ผลิตสินค้าที่ขายอยู่ในประเทศเยอะๆต้นทุนภาษีเพิ่มอะไรเพิ่มล่ะ
โอ้โห ราคา
ราคาสินค้าก็เพิ่มเอาครับคราวนี้รายย่อยก็ไม่อย่ายิ้มนะก็โดนด้วยนะครับ
เออเขาก็มาขึ้นราคากับเราเนี่ยแหละ
ก็มารีดกับพวกเรานี่ใช่ไหม <laughs> ใช่ไหม
อืม
งั้นไหนจะมีเรื่องอีตาใหม่ใช่ไหมไอ้ในฝั่งของไอ้ที่ต่ำกว่าเนี้ยเขาจะลดภาษีจาก20เหลือ17ก็อาจจะดีๆแต่ปัญหาคือไอ้ฝั่ง SME รายย่อยที่ไม่ใหญ่มากถ้าต้องใช้งานของแรงงานที่เป็นรับแรงงานขั้นต่ำแต่ทีนี้ค่าแรงงานขั้นต่ำมันเพิ่มไง
อืม
ไอ้รายใหญ่บางทีสัดส่วนแรงงานขั้นต่ำต่อยอดขายเขาจะไม่เยอะนะแต่รายเล็กเนี่ย 3-4 คนมันเป็นสัดส่วนกี่เปอร์เซ็นต์ของรายรับเขาอยู่นะ
ใช่ครับ
การลดภาษีแต่เพิ่มค่าแรงขั้นต่ำอยู่นะ
คือ คือกระทบแรงงานไทยแน่ๆตอนเนี้ยคือมันก่อนเพิ่งเห็นข่าวครับว่าแรงงานลาวหนีมาไทยเยอะ
อืม
อันดับหนึ่งเลยก็
เออ ใช่
เงินจากที่เราเคยจ้างแรงงานพม่าจ้างแรงงานไทยตอนนี้ก็อาจจะมีแรงงานลาวเข้ามาแทนทดแทน
อืม คือแรงงานลาวหนีมาเพราะว่าเงินเฟ้อมากเงินกีบอ่อนค่ามาก
ใช่ครับ
ไหนจะขึ้นค่าแรงได้ด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
แน่นอนการดึงแรงงานพวกนี้เข้ามาต้องและไปบวกภาษีเพิ่มทั้งรายใหญ่อะไรต่างๆเนี่ยจะส่งผลกระทบต่อความสามารถในการแข่งขันไหมตัวนี้ต้องมาติดตามดูประเมินกันดูว่าทางคนที่จะเป็นรัฐบาล
อืม
ก็ไม่รู้ว่าพรรคที่ตัวเต็งใช่ไหม
อืม
ถ้าจัดตั้งได้สำเร็จเขาเข้ามานี่คือนโยบายที่เขาจะทำ
คือ
กระทบอะไร
ณวันที่เราอัดนี่ก็คือ22นะครับ22พฤษภา 66
ครับอย่าง ตอนนี้ก็ยังทางกกต.ก็ยังไม่ได้รับรองสสหรือสักคนตอนนี้นะก็ต้องมาดูอีกทีแต่ว่าก็มีเห็นมี MOU นะเซ็นกันเรียบร้อยแล้วว่าจะร่วมรัฐบาลกันกี่พรรคแต่
อ๋อก็ ใช่ครับ
ตัวของพรรคที่เป็นแกนเนี่ยนี่คือเจ้าของนโยบายเลยเรื่องพวกนี้นะครับ
อืม
นอกเหนือจากพวกนี้แล้วก็ยังมีเรื่องอะไรครับอาจจะมีเก็บภาษี Capital Gain จากตลาดหุ้นด้วย
โดนกันอีก เดี๋ยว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 ด็อกเตอร์คนหนึ่งต้องออกมาบ่นแน่เลยนะ
ทั้งเชียร์ทั้งบ่นแล้วครับ
<laughs> คราวก่อนแค่เก็บภาษีซื้อขายหุ้นนี้ก็ออกมาบ่นกระจายเลยนะ
ก็ ด็อกเตอร์เขาก็เป็นหมื่นล้านอ่ะนะก็
เออ ก็สมควรบ่น นะ
Capital Gain นะนี่นอกเหนือจากนี้ยังมีเรื่องที่จะต้องเข้าไปนะไอ้ทลายกลุ่มทุนผูกขาดที่ใช้คำว่ากลุ่มทุนผูกขาดซึ่งทางนักเศรษฐศาสตร์นักวิชาการหลายคนก็ติงว่าต้องระวังนะการไปทลายกลุ่มทุนผูกขาดกับการไปลดความสามารถแข่งขันลดแรงใจในการแข่งขันเนี่ยบางทีมันหมิ่นเหม่อยู่นะ
เส้นบาง
เพราะในระบบเศรษฐกิจเสรีเนี่ยการพัฒนาทางเศรษฐกิจเกิดจากแรงจูงใจไง
ใช่
งั้นธุรกิจเขาแข่งเขาชนะเขาโตไปเรื่อยๆมันเรียกว่าผูกขาดไหม
อันนี้เราต้องเอามานั่งคิดกันเอาเองนะครับ
นะครับมันมีหลายเรื่องให้ต้องก็ดูว่าทุกด้านทำมันมีผลกระทบทั้งหมดคำถามอยู่นี้ว่าด้านไหนครับจริงๆแล้วเจาะลึกๆด้านไหนที่กระทบในเชิงบวกต่อส่วนรวมได้มากกว่ากัน
จะมองมุมไหน จริงๆเรื่อง Wealth Tax นี่เขามีดักเอาไว้ด้วยนะอาจารย์ภาษีขาออกอ่ะ
นะครับ ครับ ใช่
กลัวคนรวยหนี
หนีก็เก็บหนีก็เก็บโอเคนั้นเราแน่นอนนะผมไม่ได้วางแผนหนีเอาไว้โอเคไหม
หนีก็เก็บ เออ <chuckles>
เพราะมันคงไม่ได้มีถึงกับเขาไม่ต้องหนีไปไหน
คือคราวนี้ต้องมาดูกันนะครับว่าเงินมันจะไหลไปทางไหนอาจจะไหลไปทางคริปโตก็ได้
มีสิทธิ์ไปออกทางฝั่งถูกไหม
ครับ
ไปอยู่ในคริปโตไปอยู่ในพวกเว็บเทรด Forex ที่ตามไปดูยากไหมล่ะครับ
เออ
คือคนรวยก็มีทางไปอ่ะถ้าเอาจริงๆนะแต่ประเทศที่เขาเก็บพวกไอ้
ใช่ครับ
wealth tax หรือ net worth tax พวกนี้นะ high net worth tax พวกนี้นะก็ยังมีไม่กี่ประเทศในโลกนะขณะเดียวกันการมาขึ้นภาษีพวกนิติอะไรทั้งหลายต้องบอกว่าพอขึ้นแล้วมีมาตรการรองรับอะไรบ้างไหมเช่นอย่างในยุโรปนะครับก็ต้องบอกว่าผมรู้จักเพื่อนๆหลายคนคนไทยหลายคนไปทำธุรกิจในยุโรปในฝั่งตะวันตกเนี่ยเขาโดนเก็บภาษีพอเก็บภาษีแต่เมื่อไหร่ที่ก็ตามที่เขาขายกิจการไปถือว่าเขาตกงานที่นู่นเขาชดเชยเลี้ยงดูเดือน
อืม อืม
4-5 หมื่นเลย
อืม
ให้สมกับที่เสียภาษีมางั้นคำถามคือจะทำอย่างนี้ด้วยไหมระหว่างที่เราเสียภาษีอยู่ทำงานเราทำธุรกิจเราเสียภาษีวันที่เราโอ้ไม่ไปไม่ไหวกูเลิกกิจการเฮ้ยจะกลับมาดูแลในฐานะคนตกงานไหม
อืมเรื่องนี้ก็น่าคิด
เพราะเจ้าของอย่างนั้นก็ตกงานได้ใช่ไหม
เออเจ้าของกิจการตกงานได้ใครบอกตกไม่ได้นี่ลองย้อนไปดูช่วงโควิดนะครับพึบเลย
ตกงาน <chuckles> ใช่ไหมผมมีบริษัทของผมอยู่ใช่ไหม
เออ เออ
ผมเสียภาษีทุกปีบริษัทกำไรทุกปีตอนที่ผ่านมากำไรทุกปีไม่กำไรสำนักบัญชีก็สะกิดว่าช่วยทำกำไรสรรพากรได้ไม่มายุ่ง <chuckles>
เออ
ขาดทุนก็เป็นกำไรเลยนะ ทีนี้ วันหนึ่งถ้าไปไม่ไหวมันต้องเลิกกิจการวันที่ผมเลิกกิจการถือว่าผมตกงานไหม
อืม
ใช่ไหม
รัฐสวัสดิการจะรองรับหรือเปล่า
ความหมิ่นเหม่ระหว่างการที่ไปจำกัดการแข่งขันกับการกำจัดกลุ่มผูกขาดตรงนี้ต้อง balance กันดีๆมันก็อาจจะกลายทำให้เขาเรียกจากเศรษฐกิจเสรีกลายเป็นสังคมนิยมอ่อนๆไหม
อืม คือ balance ผิดนิดเดียวนี่พังทั้งระบบเลยนะ
นะครับ ครับนะครับ
ครับ
งั้น เพื่อนๆล่ะครับคิดเห็นยังไงกับสถานการณ์ข่าวคราวเรื่องนโยบายเศรษฐกิจของว่าที่ตัวเต็งรัฐบาล ครับ
ครับ
ก็ลองทิ้งไว้ในคอมเมนต์มาแลกเปลี่ยน กันดูมีข้อมูลอะไรที่ มีเพิ่มเข้ามาก็สามารถทิ้งไว้ในเมนต์ได้นะครับ
ครับคือณวันที่เราอัดนี่ย้ำอีกครั้งนะครับว่าเขายังไม่ได้รับรองยังเป็นแค่ว่าที่อยู่
ไม่รับรองสสครับยังไม่ได้เข้าเป็นรัฐบาลแต่อย่างใดในขณะนี้นะครับแล้วก็เห็นแต่ข่าวคราวที่ก็ให้สัมภาษณ์กันมาเห็นแต่ข้อมูลที่ออกมาทางเว็บไซต์ของตัวพรรคเขาเองอะไรพวกนี้นะครับ
ครับ อืม
ที่ออกมาขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเป็นกำลังใจนะครับพบกับ Satang Plan แผนสู่อิสรภาพทางการเงินได้ใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ